นใช่ไหมของไทยไม่สามารถจับพิกัดได้มันรวมตัวกันแต่พอบ้านเราสงบแล้วตีกันเอง
เออ ยามศึกเราลบยามสงบเราลบกันเอง
ลบอ่ะ เราตีกัน
ต่างประเทศเขาทึ่งไทยมากที่เอาทุกอย่างมาประยุกต์ใช้แล้วก็มารบครั้งนี้มันคือเขายอมรับกันทั่วโลกตอนนี้
การรบครั้งนี้เราเพิ่งรู้นะว่าอาวุธบางอย่างเนี่ยไทยผลิตเองสร้างเองซึ่งอานุภาพสูงด้วย
ใช่ครับ แล้วเดิมรู้ไหมไม่มีใครรู้
ไม่กระจอกเออไม่เคยรู้จริงๆใช่
แม้แต่รถหุ้มเกราะเนี่ย ก็ไม่มีใครรู้เจ๊คนหนึ่งอ่ะที่รวยๆเศรษฐีอ่ะ
เออ อ่า
เอารถหุ้มเกราะ
ผลิตส่งออก
ไปส่งออกคนไทยไม่เอาเพราะว่ามันไปขัดระเบียบนั้นระเบียบนี้
เออ
ให้ฟรีก็ไม่เอาแต่ตอนนี้เอาแล้ว
อ่ะ เอาแล้วแล้ว
ข่าวออกแล้วเอาแล้ว
ที่รู้จักจรวดไหม
เออ
ซึ่งมันก็เป็นจรวดนำวิถีอยู่แล้ว
อ่า
แต่ไทยเหมือนเอามาใส่ GPS นำทางเพื่อให้มันลงตรงที่แม่น
อ่า
เออไทย
ดูดิ
ก็
โคตรเก่งกันจริงแล้วจริงๆไทยเป็นคนที่จริงๆคนไทยเก่งเรื่องแบบนี้อยู่แล้วนะพัฒนาต่อยอดดัดแปลง
ต่อยอดแก อ่า อ่า
เลียนแบบก็เก่งเออแต่ว่าการว่าพอโดนปุ๊บอ่ะอย่างเช่นไปแอบผลิตปืนคุณผลิตปืนได้อาไปอยู่คุก
เลียนแบบนะ อีโบอีโบ
<laughs> ยุโบไปอยู่คุกแทนที่อีโบจะไปอยู่เฮ้ยไปสร้างสิไปสร้างมันดัดแปลงอย่างอื่นได้เปล่านู่นไปคุกซะก่อน
โบ เออ เออ สมัยก่อนตอน18เขาเอามาขึ้นทะเบียนได้โหแพงมากนะอีโบเนี่ย
เออ
อีโบนี่แพงมากนะเอาขึ้นทะเบียนได้
โบแป เหรอ
นอกจากสมัยนี้เอาขึ้นทะเบียนไม่ได้นี่คือไม่มีราคา
ว่าที่เขาเอาได้เสี้ยวของศิลปะหนึ่งแล้วเขามาประยุกต์เป็นของตัวเองคือไทยแต่ก็โดนกระบี่เข่ง
อืมอืม เขมรเคมเขาดั้งเดิมเขาคือโดนกดขี่ข่มเหงมาตลอดจนทำให้เขาด้อยพัฒนาเมื่อ 30-40 ปีนี่เอง
เขาเพิ่งเกิดด้วยซ้ำไปจริงๆแล้วแต่ทำไมคือไม่มีความคิดว่าเฮ้ยกูก็เพิ่งเกิดทำไมของทุกอย่างมึงเคลมคนอื่นได้
เขาเพิ่งเกิดด้วยซ้ำ แล้วเขาเกลียดเขมรแดง
เออ
แต่ฮุนเซนเป็นเขมรแดงนะ
เขาพูดเลยเป็นเขมรแดง
เออ
เขมรแดงนะแล้วเป็นเผด็จการนะมีรัฐบาลฝั่งเดียวไม่มีฝ่ายค้าน
ใช่ แต่ว่าก็อาจจะเป็นปกครองโดยป่าเถื่อนด้วยไง
ป่าเถื่อน
อาจจะว่าเอ้ยไม่ยอมมึงก็ตายอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบจำเป็น
ผูกขาด ผูกขาดทุกอย่าง
ชาวบ้านกูไม่ยุ่งดีกว่าเดี๋ยวกูก็อยู่ดีๆกูมาตายซะ
อ่า
สมัยก่อนที่ฝรั่งเศสปกครองเขาเจริญกว่าไทยอีกนะหรือจะเทียบเท่าเลยก็ด้วยซ้ำ
อืม ใช่ใช่เพราะว่าเคยเห็นภาพว่าประเทศเขาสมัยก่อนเคยเจริญมาก
ก็มาล่ม
ตอนนั้นเฟื่องฟูมาก
ประมาณว่าตอนที่อาณานิคมปกครองอยู่เจริญแต่พอยื่นคืนให้ปกครองเองกลับล่มสลาย
ๆอืม
ปกครองเองโดยเอาความเชื่อว่าทุกคนเท่าเทียมกันหมด
อืม
แต่ไม่มีใครเท่าเทียม
ใช่มันเป็นไปไม่ได้โดยหลักการมันเป็นไปไม่ได้
ใครคิดว่าคนนี้มีความรู้โดนจัดการเรียบเลย
ต้องอะไรล่ะก็ที่วิจารณ์นิดนึงโดนเลย
โดนเลยเจ๊อะไรอ่ะเจ๊อะไรเนี่ย
วันมรณา
อ๋อก็เนี่ยถึงวันมรณาแล้ว
เจ๊วัน ก็เขาคงจะได้รับข่าวสารจริงๆ
อืม
จำได้ว่าเขาวิจารณ์เรื่องศพทหารทำไมไม่แจ้ง
อืมไม่แจ้งจำนวน
แค่นี้เอง ไม่แจ้งจำนวนแค่นี้เองมันก็เหมือนกับพิจารณาวันนี้บ่ายศาลตัดสินเข้าคุกเลยมันไม่ต้องผ่านพิธีกรรมพิธีการอะไรศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา
อ่า ครับ
เอาจับเข้าหมดเลยนี่ก็คือเป็นรัฐเผด็จการของครอบครัว